พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
พี่น้องชาวพุทธทั้งหลายเอ๋ย เราได้ของดีแล้วมาพบพระพุทธเจ้าด้วยคำสอนทานศีลภาวนา ก็ยังห่างเหินกับธรรมะ ที่จะควรจะปฏิบัติให้ติดตัวท่านไป ท่านจะหมายเอาแต่รวยเอาแต่สวยแต่ดีแต่ไม่อยากจะทำให้รวยไม่อยากจะทำให้สวย และอยากไม่ทำให้ดี ชีวิตจะเป็นอัปรีจังไร จะเหลียวซ้ายแลขวาท่านจะไปพึ่งใครหรือ ไม่ปัดอัตตาโตโนนาโถท่านจะไปพึ่งใครประการใด ไม่มีโอกาสอันนี้อันดีงามแล้ว วันนี้เป็นวันธรรมโสนะ เราขอให้ตั้งโสตประสาทรับรองภาชนะทองรองรับพระธรรมเทศนา อย่าชี้แจงแสดงต่อไปณโอกาสนี้ จะยกพุทธพจน์ของพระพุทธเจ้ามาชี้แจงแสดงแต่ละบท จากทานศีลภาวนาเป็นต้นไป แต่ท่านมาภาวนานี่ท่านได้อะไร ภาวนาให้มันเกิดตรงไหนตรงไหนเรียกว่าภาวนาท่านจะได้เข้าใจในวันนี้ให้ตรงได้ ชีวิตนี้คืออะไรท่านจะได้เข้าใจอย่าไปปล่อยเป็นมนุษย์บุรุษโคมลอยลอยไปลอยมาเป็นเศษมนุษย์ ชีวิตจะแสนจะสุดทิ้ง จะไม่มีโอกาสที่จะดีก็ได้ เราเกิดมาจะให้เสียชาติเกิดประเสริฐไม่ได้เป็นที่น่าเสียดายอายฟ้าอายแผ่นดิน อายโลกธาตุ อายเหตุผลอายนกอายหนูอายปูอายปลา ที่มันเอาหอยเอาปากเดินมันก็อายมันเรามีขาเราไม่เดินอายหอยที่ปากเดิน ควรจะเจริญก้าวหน้าด้วยชีวิตของเราเองการหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น แต่เราก็ไม่สามารถจะใช้เวลาที่มีประโยชน์แก่ชีวิตของท่านเลยเชียวหรือ
สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง